ฮัลโหล สวัสดีคุณผู้ชมทุกท่านนะครับ วันนี้มาอยู่กับGoogle Halloween นะครับ ในหน้าจอของผม นะ จะเป็นภาษา ญี่ปุ่นนะครับดูกับตาน่าจะรู้นะครับ google.jp นะครับผมก็ มีเกม Halloween นะครับ บนหน้าจอ หน้าค้นหา Google นะครับ โอเค เป็นไง กดดูครับมันมีดำๆด้วย คือมีความสยองอยู่แน่นอนครับ หรือไม่สยองก็เป็นได้ โอเค เล่นเลย แววแววแวว loading ครับ แหมแค่ cutscene แรกนะครับ มีความน่ารัก นะครับ เล่นไง เอาโอเคครับ ลาก cursor เมาส์นะครับปึ๊บ ถ้าเป็นสีฟ้าให้ลากลงล่างนะครับ โอเค ผมไม่รู้เรื่องอ่านไม่ออก ถ้าเป็นสีแดงครับให้ลากตรง สีฟ้าให้ลากลงนะครับ ลง ซ้าย โอ้โห นี่มัน มิจิเชียน สีเขียว สีเหลืองป้าบป้าบ โอ้โห สนุกจริงๆ เอาไปก่อน เอาไปก่อน แหม เย็ดเค มีความน่ารักครับ จังหวะนี้ ปึ๊บปึ๊บ โอ้โห ปึ๊บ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  เอ้ย อันนั้นแน่ โอ้โห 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 โอ้ย เฮ้ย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  ปึ๊บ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  โอ้โห เกือบ น่าจะเป็นบอสครับ อึดชิบหายเลย แง่ ก็เป็น stage แรกนะครับ โอ้โห คงจะยาวครับ stage 2ครับ ไม่รู้เว้ย ปึ๊บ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  ปึ๊บปึ๊บ โอ้โห อะไรเนี่ย เอาไปฟ้าผ่า ปึ๊บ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  เอา เอา <laughs> มัวครับ เอาไป เป็น combo ครับ ปึ๊บปึ๊บ ปึ๊บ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  ดมดมครับ ปึ๊บ ฟ้าผ่าครับ เอ้ย แม่ เอาบอสมาแล้วครับ ปุ๊ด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  โอเคไปแล้วหนึ่งคอมโบปึ๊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 บ ปึ๊บปึ๊บสีเหลืองปึ๊บปึ๊บ ปึ๊บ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 โอเค ปึ๊บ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 นั่นนอน ตายซะเถอะ แม่ มีความน่ารัก จะถึงไหมด่านสุดท้ายนะครับสเตเวล น่าจะมี6ด่านนะครับดูไม่ทันเมื่อกี้ ปึ๊บปึ๊บปึ๊บ อือหืออือหือ โอ้โหโอ้โหอือ เฮ้ย เอาตัวบนก่อนครับ เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย อืม อืม อืมอืมอืมโอ้โหติดเดียว เอา ปึ๊บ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  ปึ๊บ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 นั่นแน่ โอเคโอเคโอเคเอานี่เลยไฟฟ้าแซนโวลอ้าว ไอ เออ มันลนครับโอ้โหมันเยอะ อ้าว เออโอ้โห เออโอ้โห มันมีความมันโอ้มาเป็นเวฟเลยมาเป็นเวฟเลย โอ้ยโอ้อือหือ หัวใจสี่ดวงอ่ะบอลมาแล้วครับ โอเคไปแล้วหนึ่งบทเพลง ปึ๊บปึ๊บโอ้โหเกือบครับ เออ โอ้ ตายตายตายไปเลย เฮ้ย โอ้มีห้าด่านครับนะ มาก็ครึ่งทางครับครึ่งทางแล้วความยากก็น่าจะเยอะขึ้นครับ ก็ไม่รู้เรื่องอีกอยู่ดีครับปึ๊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 บ โอ้โหเร็วมาก มีแบบใส่เกียร์หมาด้วยครับผีตัวนี้ เอ้ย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  โอ้โอ้โหโอ้โห โอ้มันลนเว้ยมันลนเว้ย <laughs> เอ้ย เอาสติ โอ้โหโอ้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 บรรเลงว่ะบรรเลงว่ะ เชี่ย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  โอ้โหนี่มัน โคตรแฟนตาซี โอเคปึ๊บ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  แม่งเอ้ยตะแพ้เลยครับแม่ มาเอาใหม่ครับมี restart ใหม่ได้นะครับดีเลยได้ life point เพิ่มเว้ย ปึ๊บปึ๊บปึ๊บ สติสติมาสติมาจังหวะเนี้ย ปึ๊บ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  ปึ๊บปึ๊บโอ้ย โอ้ยไปแล้วหนึ่งครับหัวใจเอามา เอ้ย มันยากเว้ยโอ้ย มีความกดดัน โอ้บรรเลงบรรเลงมั่วๆเอาแล้ว หัวใจเย่ โอ้ย โอ้โอ้โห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  หัวใจ บอลแล้วครับ หรือเปล่า โอ้ยโอ้ยอยากเว้ยเฮ้ยมันมาเร็วแล้วเว้ย เอ้ย หัวใจเอามา เยี่ยมผ่านแล้วเว้ย โอ้โหบอสใหญ่แล้วครับ เลเวล 5ยังไงครับยังไงปึ๊บปึ๊บปึ๊บ combo มาเป็น combo ปึ๊บปึ๊บ ฟ้าผ่าเว้ย โอ้ยเดาถูกด้วยครับ อือหืออือหืออือหือ ปึ๊บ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 ไฟฟ้า โอ้โห โอ้โหเฉียดนิดเดียวโอ้โหนี่ยาวเว้ยปึ๊บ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 ไฟฟ้า เย้ แม่ สนุกจริงๆ เย้ จบไปแล้ว โอเคเดี๋ยวผมจะแปะลิงก์ไว้ให้ละกันนะครับไปเล่นกันดูนะครับ เจอกันคลิปหน้าครับสวัสดีครับผม